ครับสายๆของวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน 66หวายหินครับ15เมตรใบยาวเมตรหนึ่งขั้นเมตร70คันนี้ส่งยโสธรครับ ลมใช่ไหมครับฟังกันครับ